ครับตอนนี้เราอยู่ที่อาคารเทิดไทยราชินีนะครับ อาคารที่2นะครับ ของพิพิธภัณฑ์เมือง นครศรีธรรมราชนะครับ ตรงนี้ก็เป็นแผนผังของ พิพิธภัณฑ์เมืองนะครับเข้ามาถึงเราก็จะมองเห็นนะครับ เส้นทางการค้าสมัยก่อนนะครับ มีวิทัศน์ในการดูจะมีรอบในการจ่ายนะครับ ก็จะมีการนั่งต่างระดับนะครับ เฉียง นะครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในอาคาร นะครับก็แสดงมี เรือโบราณสมัยก่อนนะครับ ในการจัดสร้างเพื่อที่จะให้เรารู้ว่าสมัยก่อนเขามีการค้าขายยังไงบ้างนะครับ นี่ของนครศรีธรรมราชนะครับ ก็บริเวณนี้จะมีสมัยก่อนมีการค้าขายกันนะครับ จะมีชาวจีนมานะครับ มีหุ่นปั้นนะ ได้คุยกันสมัยก่อนครับ นี่คือทำเลที่ตั้งนะครับสโลแกน location นะครับ สมัยก่อน สามารถดูวิทัศน์สามมิติได้นะครับ โดยการกดปุ่มนะครับ แต่ไม่เป็นไร แหล่งไม้พฤกษานะครับ ก็บริเวณนี้นะครับ สมัยก่อนก็จะมีชาวจีนกับชาวอาหรับนะครับ เป็นคนที่มีการค้าขายเกี่ยวกับ งานะครับ งาช้างนะครับงวงต่างๆ พวกเล็บต่างๆนะครับ ก็ถือว่าสมัยก่อนก็ เป็นอาชีพ ของป่านะครับ ก็จะมีชาวอาหรับชาว คุยกันนะเกี่ยวกับพวกการขาย อาหารอาคารขาย การค้าขายต่างๆนะครับ ก็จีนก็ ขายสิงโตนะ มีล่มของจีนมีอะไรบ้างมีลังสมัยก่อนนะครับ ก็เป็น มีในลังนะครับ คือทำให้เหมือนกับสมัยก่อนนะครับ ในการค้าขายสมัยจีนมาเยี่ยมได้เลยครับที่นี่ครับที่นครศรีธรรมราชครับที่ พิพิธภัณฑ์เมืองนครเราจะเห็นได้ว่าอากาศอาคารเย็นฉ่ำมากนะฮะ กดปุ่มรอสักครู่นะครับผมนี้เป็นอะไรสักอย่างเป็นแอ่งน้ำหรือเปล่านะ อ๋อ เราจะมีวิทัศน์อยู่ข้างใน ข้างบนจะเป็นกระจกนะครับ ผมนึกว่าเป็นแอ่งน้ำนะครับ ก็ถือว่าดีไซน์ดีนะครับ ในการที่จะเข้ามาดูนะครับ ลักษณะเป็นบ่อน้ำนะครับพอกดปุ่มปุ๊บจะมีภาพ สตูดิโอออกมานะครับ เป็นเรื่องราวต่างๆของนครศรีธรรมราชสมัยก่อนนะครับ